อ่าอยากให้ทั้งคู่แสดงความยินดีกับมิ้นท์ครบรอบห้าปี
ครับผมก็ Happy Birthday ครับมิ้นท์ครับผมตอนนี้ก็ ห้า ปีแล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วย แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าครบรอบ ห้า ปี แล้วก็ขอให้พี่ๆทีมงานมิ้นท์ทุกคนก็มีอ่าความสุขกับอ่าห้าปีนี้ด้วย แล้วก็หวังว่าพวกเราจะได้ทำงานร่วมกันอีกครับ
ครับผม ก็ขอให้มิ้นท์สำเร็จเยอะๆนะครับพวกเรารู้สึก enjoy มากในการทำงานกับพี่ๆที่ Mint Magazine นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นการทำงานที่ดีมาก ก็เป็นกำลังใจให้ทาง Mint Magazine ก็ขอให้อยู่ต่อไปนานๆนะครับ
อย่างที่ผ่านมาการร่วมงานกับมิ้นท์เป็นยังไงบ้างอ่ะใน part ขุนพลก่อน
เอาจริงผมรู้สึกว่าเหมือนโตมากับมิ้นท์ด้วย เพราะว่าเหมือนตอนที่เราเอ่อเพิ่งเดบิวต์มาครับวันอย่างที่บอกไปเลยในงานว่าวันแรกงานแรกของพวกเราเลยคืองาน Mint Magazine เป็นงานแรกๆแล้วกันไม่แน่ใจว่างานแรกสุดหรือเปล่า แล้วก็รู้สึกว่าอ่าพี่มิ้นอยู่กับพวกเราตั้งแต่เด็กแล้วก็เหมือนดูเลี้ยงดูเราตั้งแต่แบบว่าเรายังแบบ
เลี้ยงดู
เลี้ยงดู
คือแบบเลี้ยงดูจริงๆ คือรู้สึกว่าตอนนั้นยังยังเก่งๆอยู่เพราะเราบอกว่าเป็นแบบเด็ก สิบสอง คนนะพี่คิดภาพแบบเด็ก สิบสอง คนถ่ายรูป magazine ด้วยกันอะมันก็แบบว่าเก่งๆ ไม่รู้จะถ่ายยังไงออกมาให้มันแบบออกมาพร้อมกัน สิบสอง คนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนพี่มิ้นก็เหมือนเลี้ยงดูแล้วก็สอนเรามาตลอดเลยครับใช่ก็โตมากับพี่มิ้นจริง
อย่างเอพี่มิ้นก็เลี้ยงดูเรามายังไงบ้าง
ใช่ก็พวกเราก็ได้ถ่าย magazine กับพี่ๆที่ Mint Magazine บ่อยมากครับแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้ถ่ายรู้สึกแบบพี่ๆ friendly มาก
ๆใช่
แล้วก็เป็นกันเองมากรู้สึกว่า enjoy ทุกครั้งที่ถ่ายเลย
อืมจริงๆจำเซตแรกได้ไหมที่เราถ่าย
จำได้ว่าตอน นั้น
Mint debut
มิ้นเดบิวต์มิ้นเดบิวต์ที่แบบเรานอนแบบนอนแผ่ สิบสอง คนเป็นแบบเป็นแบบ สิบสอง คนอ่ะอ่าใช่ใช่ใช่โหย้อนย้อนไปรู้สึกว่าตอนนั้นยังแบบว่า ยังไม่รู้มุมหน้าตัวเองแล้วกัน
เออตอนนั้นแบบถ่ายแล้วเก่งมากเลยครับรอบแรกแต่ว่าก็ได้ถ่ายกับพี่ๆมินเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเก่งขึ้นทุกรอบ
เออ ใช่ใช่รู้ว่ารู้ว่าแบบสไตล์เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อย่างพอวันนี้เราโตมาแล้วเราอยากจะถ่ายกับพี่มิ้นท์มาอยากถ่ายแบบแนวไหน
อุ๊ยอยากถ่ายแนวไหนอ่ะผมรู้สึกว่าอยากลองถ่ายแบบเขาเรียกอะไรเป็นแบบ silhouette ขาวดำขาวดำขาวดำอะไรอย่างเงี้ยแบบ black and white เพราะว่าปกติเราจะถ่ายแต่แบบเป็นสีสีสีสันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมดูมีความน่ารัก
สีสัน
รู้สึกว่าเราแบบเริ่มโตขึ้นละอยากทำอะไรใหม่ๆมั่งอ่า
เป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้ว คอนเซ็ปต์ซิงเกิลใหม่อะไร อ๋อ เอาเป็นว่าโอ้ยวันนี้มาแค่สองคนด้วย
เออ
ก็ก็รอดูดีกว่าครับพี่
แต่ว่าคุณคุณพลเห็น
จริงจริงๆเมื่อกี้เดินดูแต่ละมุมอ่ะเห็นมุมนี้ไหมที่เราไปยืนทำคอนเทนต์อ่ะ
ฮะ
ครับ
ขาวดำเมื่อกี้เห็นไหมลูก
เออขาวดำเมื่อกี้เราเราทำได้ไหม
โอ้ยโอ้ยอันนั้นอันนั้นต้องถามพ่อถามพี่ยงก่อนนะผมคือ
อ่า
อย่าพี่สายหน้าเลย
มีเกริดไหมเดี๋ยวกลับไปเออไปเกริดกับพ่อหน่อยว่าเอออยากขายขาวดำนะอะไรเงี้ย
เออเอาจริงๆก็เคยยับยับอยู่ครับผม
อ่า
<laughs> ยับยับบ้างแต่รู้สึกว่ารอรอก่อนแล้วกันครับ
อ่าอย่างเอเอยืนมุมนี้เป็นไงบ้างมุมบล็อกเกอร์เนี่ยเห็นแล้วเป็นยังไง
ก็ ก็โอเคครับโอเค
โอเคหมายถึงว่าโอเคถ่ายเลย
ไม่เดี๋ยวขออีกสักแบบว่าห้าสิบปีก็ได้
ห้าสิบปี
ก็เห็นบอกว่าโอเค
จริงๆจริงๆหนูไหวไหมพอไปยืนดูตรงมุมบล็อกเกอร์แล้วแต่ละคนที่เขาถ่าย
ก็ผมว่าผมแบบ ไหว
อ่ะ
อยู่แหละ
อ่า
อ่าแต่ต้องใช้เวลาหน่อยอ่าปั้นหน่อยปั้นหน่อยอ่า
งั้นงั้นขุนพลจะให้เวลาตัวเองสักเท่าไหร่คะ
ผมให้สามเดือนพอเอ๊ะ
แปลว่า เพราะว่าตอนนี้เรามี
คือเรียกว่าพ่อแม่ก็ให้มาดีครับเฮ้ย ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็รู้สึกว่าเอาจริงช่วงนี้คือเด็กบัสก็เหมือนแบบออกกำลังกายครับถ้าถ้าสังเกตใน
ครับ
ไอ จี ก็เหมือนพวกเราจะไปฟิตเนสอะไรอย่างงี้อ่าความจริงก็โดนพี่ยงบอกว่า <laughs> ส่งให้ไปนี่แหละเพราะว่าเราแบบต้องฟิตเตรียม comeback อ่า
อ่า
อย่างสามเดือนนี่เฉพาะเราหรือว่าทั้งสิบสองคน แล้วดูหน้าเอ
ดูหน้าดูหน้าเอเอก่อน
พี่ไม่ได้กดดันพี่แค่ถาม
เอาเอาแล้วแต่คนแล้วนะน้องเอ
เอว่าไงอ่ะ
น้องเอว่าไง
สามเดือนไหวไหมคะลูก
เอ้ยว่าสักสามปีแล้วกันนะ
คือรอโตกว่านี้หรือว่ารอให้มันมากว่านี้
รอให้มันโตกว่านี้ดีกว่าครับตอนนี้แบบว่าเราก็เริ่มเราเป็นบัสเราเพิ่งเดบิวต์มาปีหนึ่งก็แบบว่าอยากให้
อ่ายังยังยัง
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นที่ขุนพลพูดก็คือว่าว่าต้องเตรียมฟิตหุ่นเพราะจะ
ใช่ครับ
comeback ไง
คือผมแค่เตรียมตัวเฉยๆอ่ายังไม่ได้บอกว่าทำอะไรอ่า
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอ่ะเอาใหม่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเหรอโอเค
จะมาเห็นอะไรพิเศษค่ะที่ที่ต้องเตรียมตัวกันทั้งวงแบบนี้ จะมีอะไรพิเศษออกมา
ก็โหหลายอย่างเลยครับแต่บอกไม่ได้สักอย่างครับ
ที่เราบอกไม่ได้เลยเหรอ
บอกไม่ได้เลยคืออะไรไอ้ไอ้ที่บอกได้คือ comeback นี่แหละแบบเราเราก็เตรียมตัวกันคือมันจะมีช่วงที่เราหายไปถ่ายรายการอ่าท่องเที่ยวใช่ไหมเราก็เหมือนแบบห่างหายจากการแบบเรียกว่าซ้อมเต้นซ้อมร้องอะไรอย่างเงี้ยพอพอแบบว่าได้กลับมาแบบต้องมา comeback ละอะไรอย่างเงี้ยเราเลยต้องแบบว่าออกกำลังกายแล้วก็เหมือนแบบกลับมาในเขาเรียก routine ที่เราทำปกติอะครับใช่ก็เลย
ถ้าพูดถึงความโต
อะไรนะครับ ลุคเข้มขึ้นไหม ก็ ก็ไม่เข้มขนาดนั้นแต่ก็รอดูด้วยครับอยู่ใน process อยู่ในกระบวนการครับ
เออที่จริงมันจะมามันจะโตขึ้นกว่าเดิมมากแค่ไหน
โตขึ้นกว่าเดิมมากแค่ไหน
การ comeback ครั้งนี้
ก็โตขึ้นหนึ่งปีครับพี่แบบเมื่อกี้ปีที่แล้วเรา
ขอบคุณจ้า
ปีที่แล้วเรายี่สิบเอ็ดใช่ไหมปีนี้ผมยี่สิบสอง
คุณพลอ่ะฟิตขนาดนี้มันต้องโตขึ้นเยอะแล้วลูก
เออมันต้องเป็น
คือแหมเพื่อนก็ไม่อยู่ช่วยด้วยเป็น
เออ
อ่ะเอเอ
เรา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 ขอตัวช่วยดู
เอเอจะเสริมอะไรมาเออก็
เอมาช่วยพี่หน่อยลง
เออถ้าถามว่าโตขึ้น
ก็ก็เอาจริงก็น่าจะโตขึ้นแหละครับโตขึ้นนิดนึง
นิดนึง
นิดนึงแต่ว่าก็รอดูดีกว่า
อย่างอย่าง
รอดูแบบว่าเคมีอะไรอย่างนี้ไป
อย่างไอสิ่งที่เรา comeback กลับมาอะไรที่เซอร์ไพรส์แฟน
เซอร์ไพรส์เหรอเอาจริงหนึ่งในสิ่งที่เซอร์ไพรส์คือสิ่งที่พวกเราเพิ่งเห็นไปเมื่อวานคือเปลี่ยนสีผมกัน
อ่า ใช่
ครับผมก็มีพี่พี่รันเป็นสีแดงนะครับแล้วก็พี่จิน
จินสีแบบขาวๆ
สีขาว
อันนี้เราสองคนเราสองคนรอเปลี่ยนสีผมด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
บอลๆวิวิ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆยังไม่ได้ spoil ยังยังไม่รู้เอ้ยไม่รู้เหมือนกัน
แต่ที่สมมติเขาออกทองแบบนั้นแล้วเราอยากจะแบบ
เออเราจะเริ่มได้สีอันไหน
คุณพลอยากสีอะไรอ่ะ
ผมอยากผมอยาก
เอาแค่ความอยากเอาแค่ความอยากไม่ติด
เอาสีนีออนแล้วนะครับ
สี
เขียวนีออนเหรอครับ
เขียวนีออนนะครับ
อืม
ไม่รู้ทำได้เปล่าแต่แต่ลองไว้ก่อนครับ
อ่า
และเอเอล่ะคะ
ชมพูไหม
เอสีสีดำดีแล้วครับ
ให้เขาเปลี่ยนสีเขาให้เปลี่ยนสีลูก
เปลี่ยนสี
เออ
แบบความอยากถ้าจะเปลี่ยนเออ
เอ่อสีน้ำตาลแล้วกันสีน้ำตาล
สิบสองสี
น้ำตาล
สองสี เออ
เอ้ยจริงเราจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
งาน Comeback ไหมคะ
เรา comeback ใกล้แล้วป่ะรู้สึกว่าต้นต้นต้นเดือนหน้าครับเราจะมีเหมือนแบบว่าเริ่มปล่อยชิ้นงานออกมาให้ดู
อุ้ยอีกไม่กี่วันเราก็พูดได้แล้วนะ
อะไรนะครับ
อีกไม่กี่วันเราก็พูดได้แล้ว
ก็ตอนนี้ยังพูดไม่ได้ไงอ่าเราต้องรอวันวันต้นเดือนก่อนต้น
จะเห็นอะไรบ้างคะจะจะเห็นอะไรก่อน
มี เป็นอ่ารู้สึกว่าจะเป็นชิ้นงานเป็น เค วี ก่อนเป็นรูปภาพก่อนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมี
อ่า
teaser ออกมาอีก
Teaser ใช่
เออ
teaser เสร็จก็น่าจะมี เอ็ม วี ต่อ
เป็นเพลงว่างั้น
อ่า ต้องเป็นเพลงอยู่แล้วครับพี่เราไม่ได้เล่นซีรีส์ครับ
เออ
แต่เพลงตอนนี้น่าจะเสร็จแล้ว
เพลงตอนนี้เหรอฮะ
เสร็จแล้วสิเขาก็เปิด teaser
เพราะฉะนั้นก็คือ spoil ได้แล้ว
ยังไม่ยัง
ท่าเธออะไรอย่างเงี้ยมีไหมท่าไหมเออ
spoil ไม่ได้ยัง ท่านี้ก็ความจริงในงานนี้ก็เหมือน
อ่า
spoil ไปบ้างแล้วถ้าถ้าสังเกตดี
มันไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็น
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อยากเห็น spoil spoil นิดเดียว spoil นิดเดียว
ท่าเหรอ อะไรดี
ท่า
มีหลายท่าอยู่
ท่านี้แล้วกันท่านี้
ไอที่ spoil ไปแล้วอ่ะ
อ่ะท่านี้ท่านี้ท่านี้
อ่
อ๋อ
อันนี้คือ
าโตนะดูโตนะ
โชว์กล้ามเหรอโชว์กล้ามหรือเปล่า
เป็นยังไง
อันนี้คืออันนี้คือกอดครับกอดแบบเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเอาอุ้ยเดี๋ยวมีคนเอาหน้ามาวางไว้แล้วกอดอ่า
อ่า แล้วใครจะวางของ
ไหนเอเอลองไปวางบนเนื้อเอไปวาง
เอเอไปวางเอ
เรามีสิบสองคนไงก็วางเป็นคู่อ่า
ที่แขน
อ่ะเราลองคู่เราก่อน
อ่ะเราลองกันเลย
เราเราตอนนี้เราเหลือสองคนไงมันไม่มีสิบสองคนเป็นตัวนี้มันเหลือสองคน
อันนี้ ก็เอาเอาเอาจริงต้องต้องไปเดาเองดีกว่าว่าเป็นว่าเป็นใครครับครับผม
เอาแปลว่าเราไม่ได้ไม่วางกันเองไม่ได้หรอ
อันนี้อันนี้มางานด้วยกันเฉยๆไม่ได้เอาเป็นไม่ได้เป็นคู่นะ
ก็คือเราไม่ใช่คู่เรา
ไม่ใช่คู่เรา
อ่าอย่างนี้เอนอกจากไอเนี่ยการ comeback ครั้งนี้มันโตขึ้นมันยังไงบ้างสำหรับเราท่าเต้นหรือว่า
ผมว่าเอาจริงรู้สึกว่า พูดแล้วกันว่ามันเท่ขึ้น
เท่ขึ้นจริงครับน้องเอใช่ครับ
เท่ขึ้น เป็นเอ็ม วี ที่แบบว่าเท่มากแล้วก็ วันนี้พูดไปเมื่อวานรู้สึกว่าถ้าปล่อย เค วี ไปอะทุกคนน่าจะชอบมากๆครับ
ลงภาพความสดใสไปเลยครั้งนี้คือ
ใช้คำว่าโตเป็นหนุ่มมะ
เออ
โตเป็นหนุ่มไหมก็ เอาจริงก็ก็โตอยู่โตไหม
เออ
ก็โตแหละ
ก็โตแหละ
โตแหละ
ไม่โตไหม
โตแหละ
โตแล้ว
โตแหละน้องบอกโตแหละ
จากเด็กน้อยเป็นชายหนุ่มเลยเปล่า
จากเด็กน้อยเป็น วัยรุ่นแล้วกันครับ
เออ
ยังยังไม่ใช่หนุ่ม
ยังไม่ใช่หนุ่ม
ใช่หนุ่มนี่พี่กัฟอ่า
พี่ขุนพลพี่ขอถามเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้ไป ร่วมแสดงก็มาดีข่าวกับพี่ๆกับพี่ไทยแล้วก็พี่พีใช่ไหมคะ
อ๋อ พี่พีมใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศในการร่วมงานกันกับพี่ๆรุ่นใหญ่
เอาจริงรู้สึกแบบเอาจริงรู้สึกว่าเราเป็นเด็กที่ค่อนข้างแบบตบมุกโบ๊ะบะกันอยู่ละแต่พอไปเจอรุ่นใหญ่จริงๆรู้สึกว่าว่าเขาแบบเก่งมากในการในการเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยเวลาเวลาไปเจอพี่เขาเล่นมุกก็เหมือนแบบว่าได้ได้เจอตัวจริงตัวจริงเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไปยืนเอาจริงวันนั้นไม่ได้แทบจะไม่ได้ไปต่อบทเลยรู้สึกไปยืนขำมากกว่าพี่เขาเล่นเขาพี่เขาเล่นกันสนุกมากๆใช่
เออ เอาเหรอ อย่างเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะที่จะต้องไปเจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากๆต้องเตรียมนัดกับเพื่อนอะไรไหม
เอาจริงมันด้นสดทุกอย่างเลยครับที่นู่นมันมันมีบทแหละแต่มันเหมือนเราเราไปเราไปด้นสดมากกว่าอะไรครับใช่ใช่
เออ อืมเจอหน้างานแล้วประทับใจพี่คนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบ ถ้าวันนั้น เอ็ม วี พี ให้พี่ พี่พี่พี่แจ๊ดแล้วกัน
อ่าพี่แจ๊ด
พี่แจ๊ดรู้สึกว่าเป็นคนเป็นคนแบบว่า เขาเรียกอะไรแบบไหลง่ายไปง่ายอะไรอย่างเงี้ยเวลาเวลาแบบว่าส่งมุกอะไรเขาไปเขาไปได้หมดเลยอะไรเงี้ยใช่
สิ่งที่เซอร์ไพรส์คือการปล่อยสุดของเราด้วยการท่าเต้นทั้งพีมทั้งไทยเลย เป็นยังไงบ้างครับ feedback
ก็เอาจริงผมว่า feedback ท่าเต้นนี่ก็โอเคอยู่แต่สิ่งที่ feedback กลับมาเยอะที่สุดคือน่าเป็นชุดพี่
<laughs> ชุดแบบ
ชุด ชุดแบบว่าเหมือนแบบสีสันแบบว่าแดงแดงเขียวส้มอะไรเงี้ยครบเลยใช่
สีสัน ติดใจไหมคะกับรายการแบบนี้
ผมรู้สึกว่าเป็นอ่าอะไรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อนจำได้ว่าไปไปรายการก็บอกเขาว่าไม่เคยเล่นตลกไม่เป็นนะครับพี่อะไรเงี้ยปกติขายหล่อพี่
เออ
โอ้โห
มามาเล่นมาเล่นตลกนี่ไม่ไม่ใช่ทางครับเขาบอก
มันไม่ถนัด
อันนั้นคือขายหลอก
มันไม่ถนัดเลย
โอ้แต่เราดูเนียนมากเลยนะดูกลมกลืน
ผมว่าผมก็หล่ออยู่นะพี่วันนั้น
อ่ะแล้วใครในวงตลกสุด
ผมผมให้ไทยแล้วกัน
อ๋อ
ไทยนี่เหมือนแบบเป็น feel อ้าวความจริงมีสองคนไทยกับพีมแล้วกัน รู้สึกว่าไทยไทยนี่เป็นสายแบบพูดพูดไปก่อนพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
พูดเป็น เป็นคนไทยเหรอเป็นคนไทยเหรอ
รู้เรื่องเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยแต่แบบรู้เรื่องไหมไม่รู้ แต่แบบว่าพูดไปก่อน ส่วนพีมนี่จะเป็นแบบว่าสายแบบชอบชอบหยอดชอบอะไรอ่าใช่ใช่
เออเรียกว่าไทยกับพีมในรายการนั้นคือปล่อยสุดไปเลย
ก็สุดแล้วแต่ผมว่าพี่ๆเขาสุดกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไปก็
เออ
<laughs> ไปยืนขำมากกว่าครับอะไร
เอเอสนใจไหมครับ
ใช่
ทำได้ไหมพอเห็นเล็บอย่างนั้น
เออเนี่ย
เออ
จริงๆน่าไปนะ
ผมว่าผม น่าจะไปยืนเฉยๆครับถ้าเป็นรายการเนี้ย
อุ้ยไอ้บ้า
เราอาจจะเป็นคนตลกก็ได้นะเอเอ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
feel แบบ feel แบบเนี้ย
อะไรนะ ขายตลอดก็ได้
เออเดี๋ยวบอกใครแล้วหรอก
เฮ้ยแต่วันนี้ก็คือเอาแต่คนขายหล่อมาใช่ไหมคะ
ครับเอ้ยเรียกว่าเอาจริงทั้งวงเราก็ขายหล่อครับพี่แต่ว่ามันแล้วแล้วเขาแล้วแต่คนแล้วกันเราก็
Yeah.
วันนี้เราสองคนก็เรียกว่ามีมี gap เวลามามา
ครับ
มามามาได้อะไรส่วนเพื่อนเพื่อนเพื่อนอีกสิบคนเขาเหมือนกระจายกันไปทำงานลับๆอยู่ใช่ก็เลยก็เลยมา
ตัวแทนความหล่อ อ่ะถาม พี่พีพีกับพี่บิวกิ้นเนาะเขาก็แต่งงานกันไปแล้วเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เขาแต่งคอนเสิร์ตแต่งงานกันไปแล้วเออคุณพลเป็นไงบ้างเคยเห็นงานแต่งเขา
ครับผม ผม ผมดีใจครับผมก็เป็นเคยร่วมงานมา ตอนนี้ก็อ่าเรียกว่าอุ๊ยตอนนั้นพี่เขายังเป็นแบบว่าเป็นแบบ
อ่า
เป็นอะไรกันเร็ว
เป็น
บอกมา
อ่าเป็นไงเขาเป็นอะไรกัน
เป็นอะไรดีอะ
ตอนที่เราอยู่ในกองเขาเป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันเป็นนักเป็นนัก
อ๋อเนี่ยแหละต้องเป็นขุนพลละ
เป็นนักแสดงเป็นนักแสดงที่ตั้งใจทำงานมากๆอ่า
อ่า
เราก็เห็นเราก็รู้สึกว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจให้เราแบบตั้งใจทำงานมาถึงทุกวันนี้อ่าคือผมมีทุกวันนี้ได้เพราะพวกเขาสองคนเลยอ่า
เราดีใจเราดีใจไหมที่พี่เขามีวันนี้กัน
เรียกว่ายินดีแล้วก็อ่า
เออ
อยากมอบเขาเรียกอะไรวะอ่าแสดงความยินดีด้วยแล้วกันครับ
เห็นไหมว่าผมว่าว่าแหวนอะไรกันเห็นไหม งานแต่งงานเขา
เขามอบแหวนกันด้วยนะฮะโอ้โห ก็ยินดีด้วยครับ
อ่ะด้วยความที่เราอยู่ในชีวิตของพี่เขามาเริ่มต้นพร้อมกันเรายังมีอะไรอยากจะอวยพรอย่างเป็นทางการไหม
โอ้ยอ่า อ่ายินดีกับความสำเร็จของพี่สองคนด้วยนะครับก็ขอให้ขอให้อ่าทำงานด้วยกันแบบ
อ่า
happy happy ไปตลอดเลยครับผมหมื่นปีล้านปีด้วยกันตลอดเลยครับ
เราเราเรารู้สึกไงว่าเขารักกันดีตีกันตาย มันเป็นอย่างนั้นมั้ย
อุ้ยผม ผมนี่ก็ผ่านมาทุกยุคทุกสมัยของพี่ๆเขาเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าเขาก็เติบโตมาด้วยกัน แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบการที่มีบิวกิ้นก็ต้องมีพีพีครับอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาต้องทำงานด้วยกันตลอด
แสดงว่าเราอยู่ในกองเราคิดว่าเนี่ยแหละเขาเหมาะสมกันสุดแล้วหมายถึง
คือเท่าที่จำได้ผมอยู่ในกองผมโดนแกล้งเดียวครับสองคนเนี้ยเขา <laughs> tactic แกล้งผม
อ๋อเราเป็นเด็กน้อยสุด
ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบจำจำได้
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
Welcome to Star Society.